สวัสดีค่ะ ร้านไทยนิยมครามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปที่สองของน้องเผือกนะคะ วันนี้น้องเผือกจะมาแบ่งปันกระโปรงนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณแม่สวยด้วยนะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ เบอร์โทรของคุณแม่นะคะ สามแปดศูนย์สี่สามสามแปด ค่ะ อ่า คลิปที่สองนี้น้องเผือกจะแบ่งปันกระโปรงนะคะ กระโปรงที่ใส่ไปรำงานวันลอยกระทงนะคะ สวยมากเลย จะเป็นทรงนี้นะคะ จับจีบนะคะ รูดหลังค่ะ free size ค่ะ ใส่ได้หมดนะคะ งานเป็นสีตะกอค่ะ ผ้านิ่มมากค่ะ นิ่มๆค่ะ อยากจะให้ได้ไว้นะคะ ราคาพันห้าค่ะ วันนี้คุณแม่สวยใจดีนะคะ จัดโปรโมชั่นให้ เก้าร้อย ค่ะ เก้าร้อย ค่ะ ตัวละ เก้าร้อย เลยนะคะ ได้ยินไม่ผิดเลยนะคะ เก้าร้อย ตัวที่หนึ่งค่ะ แคปเลยนะคะ ลายนี้จะเป็นลายต้นสนค่ะ ต้นสนหน้าค่ะ สวยงามมากค่ะ มีไม่เยอะนะคะ ชอบตัวไหน แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ อันนี้ลายต้นสนนะคะ สนหน้าค่ะ ตัวที่หนึ่ง สนหน้าตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สองค่ะ งานเป็นสีตะกอค่ะ ผ้านิ่มๆนะคะ ตัวที่สองนะคะ ลาย ลาย ลายนี้จะเป็นลาย ลายขอค่ะ ลายขอเสียบ เสียบบนเสียบล่างค่ะ สวยงามมาก แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้เลยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบบาท เก้าร้อยค่ะ เก้าร้อยถ้วนเลยนะคะ พูดผิดอีกแล้วน้องเผือก พูดผิดอีกแล้วตื่นเต้น นี่นะคะ free size ค่ะ เมื่อกี้นี้ลายเสียบ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ ข้างบนจะเป็นลายขอใหญ่ค่ะ อ๋อ ลายขอคู่ ข้างบนเป็นลายขอคู่ รูปหัวใจนะคะ ลาย ลาย ลายสวยมากค่ะ แคปหน้าจอโทรหาแม่เลยนะคะ แคปเลยนะคะ ตัวที่สามค่ะ ตัวที่สี่นะคะ เก้าร้อยบาทค่ะ ตัวที่สี่สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ หัวใจเหมือนกันค่ะ ตรงกลางนี่จะเป็นลายหวีค่ะ ข้างบน ข้างบนจะเป็นลายหัวใจนะคะ ร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียวค่ะ ชอบลายไหนนะคะ แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้ค่ะ ตัวที่สี่ผ่านไปนะคะ ต่อค่ะต่อ ตัวที่ห้าค่ะ ตัวที่ห้า ตัวที่ห้า ยาว ตัวที่ห้าค่ะ ตัวที่ห้าตัวกระโปรงยาวนะคะ เก้าร้อยบาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวยาวนะคะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้ค่ะ ตัวที่ห้านะคะ เก้าร้อยบาทค่ะ ตัวที่หกค่ะ ตัวที่หกก็ลายสวยนะคะ เสียบบนแล้วก็เสียบล่างนะคะ ทั้งบนทั้งล่างค่ะ ตัวนี้สวยมาก ลายสนค่ะ ตัวที่หกผ่านไปนะคะ เก้าร้อยบาทจ้า ตัวที่เจ็ดค่ะ สะเก็ดทำเก้าจุดค่ะ ลายนี้สวยงามมาก ลายประจำจังหวัดสกลนครค่ะ สีเป็นสีครามเข้มนะคะ เอวนะคะจะเป็น free size ค่ะ อ้วนผอมใส่ได้นะคะ แคปเลยนะคะ ชอบตัวไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้ค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งจ้า สามแปดศูนย์สี่สามสามแปดนะคะ ลายนี้นะคะมีสองตัว ลายหัวใจร้อยเรียงเป็นหนึ่งเดียวค่ะ เก้าร้อยบาทจ้า สวยงามมากเลยนะคะ ชอบลายไหนตัวไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ ตัวที่เก้าผ่านไปนะคะ ตัวที่สิบค่ะ ตัวที่สิบนะคะ กระโปรงยาวตัวที่สิบค่ะ ชอบลายไหนตัวไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ ลายสวยสวยค่ะ แคปเลยนะคะ แคปเลย อยากให้ได้ไว้ค่ะ อยากให้ได้ไว้ เก้าร้อยบาทจ้ะ สีชมพูมีตัวเดียวนะคะ สีหวานแหววลายเสียบบนเสียบล่างค่ะ สวยงามมากค่ะ ชมพูอ่อนนะคะ เชิงตรงข้างนี้เป็นชมพูอ่อนค่ะ ตรงกลางเป็นชมพูเข้มค่ะ สวยสวยค่ะ อยากให้ได้ไว้ค่ะ เก็บไว้นะคะ free size ค่ะ ใส่ได้ค่ะ อ้วนผอมก็ใส่ได้นะคะ ต่อนะคะต่อ วันนี้จัดโปรค่ะ ลดให้สุดค่ะ ลดให้สุด คุณแม่สวยบอกว่าลดให้สุดนะคะ จากราคา พันห้าร้อย เหลือ เก้าร้อย บาทจ้ะ คุ้มมากค่ะ คุ้มคุ้มค่ะ นี่ค่ะ จับจีบมาก สวยงามมากค่ะ ลายเสียบบนเสียบล่างนะคะ ชอบตัวไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ ต่อนะคะ ต่อ เรายังอยู่ในกระโปรงนะคะ แต่ตัวนี้จะสั้นค่ะ ตัวสั้นมีไม่กี่ตัวนะคะ บางคนก็ชอบสั้นค่ะ ค่ะ ตัวนี้ตัวสั้น สั้นยาวคิดให้เท่ากันนะคะ เราลดให้สุดค่ะ เหลือ เก้าร้อย ค่ะ ตัวที่หนึ่งค่ะ ตัวสั้นตัวที่หนึ่ง กระโปรงสั้นตัวที่สองค่ะ กระโปรงสั้นเนี่ยค่ะ ตัวนี้จะเป็นลายนกยุงค่ะ ตัวนี้สั้นนะคะ ให้ดูก่อน มันแตกต่างกันนะคะ ยาวกว่ากันหน่อยนึงค่ะ สั้นตัวที่สองนะคะ สวยงามมากค่ะ สั้นลายเอสค่ะ ตัวที่สาม ประมาณนี้นะคะ สีจะเป็นสีออกครามอ่อนค่ะ ลายเอสค่ะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยเลยนะคะ เก้าร้อยบาทจ้า สั้นก็ไม่สั้นมากค่ะ สวยกำลังดี ตัวที่สาม ตัวที่สี่ค่ะ สีจะเป็นครามครามอ่อนนิดนึงนะคะ ผสมครามเข้ม ชอบลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยเลยนะคะ สั้นตัวที่ห้าค่ะ ยังอยู่ที่ลายเสียบสีฟ้านะคะ ข้างล่างเป็นฟ้าค่ะ ครามเข้มกับฟ้าค่ะ ฟ้าเทาค่ะ แคปเลยนะคะ แคปเลย ที่หกค่ะ ตัวที่หกนี้จะเป็นลาย เอส คู่ค่ะ เอส คู่ค่ะ เอส คู่นะคะ ตัวที่หก ต่อนะคะ ต่อ เก้าร้อยบาท วันนี้ลดให้สุดเลยนะคะ ลดให้สุดค่ะ ต่อนะคะ ต่อ ตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือค่ะ เก้าร้อยเหมือนกันค่ะ ราคาปกติ พันห้าร้อย ค่ะ ตัวนี้ยาวค่ะ ชอบตัวไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ แคปเลยนะคะ ฝ้ายเข็นมือตัวที่หนึ่งค่ะ ฝ้ายเข็นมือตัวที่สอง ตัวที่สองฝ้ายเข็นมือนะคะ เก้าร้อยบาทค่ะ ตัวนี้ลายขอนะคะ ลายขอค่ะ แคปเลย ตัวที่สามค่ะ ตัวที่สามก็ยังอยู่ในลายขอนะคะ จะเป็นขอใหญ่ค่ะ แคปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นขอใหญ่ค่ะ ตัวที่สี่ค่ะ เก้าร้อยบาทนะคะ เก้าร้อยบาทค่ะ ชอบตัวไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ เก้าร้อยบาทค่ะ ฝ้ายเข็นมือตัวที่สี่นะคะ ฝ้ายเข็นมือค่ะ กระโปรง เก้าร้อยบาทตัวที่ ห้าค่ะ ข้างบนตรงนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ คามเข้มค่ะ คามเข้มฟ้า ชอบตัวไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ แคปเลยจ้า เก้าร้อยบาทจ้า ลดให้สุดค่ะ ราคากางเกง พันห้าร้อย ก็ลดเหลือ เก้าร้อย ค่ะ อันนี้คือกางเกงนะคะ กางเกง กางเกงตัวที่หนึ่งค่ะ ขายาวนะคะ สวยงามมากค่ะ กางเกง เก้าร้อย บาทตัวที่หนึ่งค่ะ กางเกงเป็นฝ้ายเข็นมือนะคะ ข้างหลังเป็นหัวยางยืดอย่างนี้ค่ะ ใส่ได้ค่ะ ใส่สบาย กางเกงตัวที่สองค่ะ ลายสวยงามมากค่ะ เก้าร้อย บาทค่ะ กางเกงค่ะ กางเกงนะคะ แคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้ค่ะ กางเกงตัวที่สองนะคะ กางเกงขายาวตัวที่สามค่ะ ราคาพันห้าเราลดเหลือเก้าร้อยบาทเท่ากับกระโปรงเลยนะคะ เราจัดโปรให้สุดเลยค่ะ กางเกงขายาวเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ ตัวมีสามตัวค่ะ ต่อนะคะ สองตัวสุดท้ายค่ะ เป็นขาสั้นค่ะ ขาสั้นนะคะ ถ้าเป็นขาสั้นตัวที่หนึ่ง ทำจากสโลงสามร้อยบาทค่ะ ขาสั้นตัวที่สอง ผ้าฝ้ายมัดหมี่สี่ร้อยบาทค่ะ หมดนะคะ หมดค่ะ เราจัดโปรคลิปที่สองนะคะ เป็นกางเกงขาสั้นสองตัว กางเกงขายาวสามตัวนะคะ กระโปรงมีเยอะมาก ชอบตัวไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาคุณแม่สวยได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ